สวัสดีจ้าพี่น้อง
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วค่ะ หน้าสด อ่ะถือแล้วสิให้มือกล้องถือให้มือนี่ ว่าได้ใส่ขาตั้งกล้อง สวัสดีแม่แม่นะ ไม่เป็นแหละแอดแปดอยู่บ่เธอ
โอ้ยได้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาเขามาเบิง จากอันนี้ที่พ่อปอเฮ็ดแล้วก็เมื่อนี้ก็คือเริ่มทาสี กับฉาบของเลย
เอาเข้าปากมือใส่ไปได้กันยังว่ายกอยู่สิ
เบอร์ปาด
ป๊าดบักลำไย
เออ
ได้ค่ะพี่น้อง
อันนี้คือสองพวงเลยนี่ บักลำไยของผู้ใดมีต้นลำไยปีนี้คือดกแฮง แต่ละต้นน่ะคือจะสิหากี่รถไปเมื่อวาน
เป็นงาหักกันงาหักกันมี
เออที่ไปเมื่อวานนี่ต้นใดอันเขามีลำไยเนาะจนเอ็ดจนอันนี้ลงเบิดเลยว่ามันดกแฮง เอาใช่ไหมเอามาหล่อคุณย่า เบาหวาน
เออมาหวานคุณยา
เดี๋ยวไปหาหมอแม่วะ
เดี๋ยวพี่น้อง
บ่หวานบ่หวานหากินหาแต่แนวกินได้
อันนี้ก็เป็นครัว ก็คือแคทไม่ได้อัปเดต สีนี้น้องมานะอัปเดตไปแล้วก็เรียกว่าได้อัปเดตบางทีน้องมานะมาอยู่กับสีอัปเดตก็คืออันนี้ครัวกันแล้วแล้วรอตาปูกระเบื้องบ่ เอาแล้วสิ่งใส่ตรงไหน เขาตั้งแล้วก็กระเบื้องปูทับเลยบ่
สิ่งที่เจ้าตรงนี้ ปูกระเบื้อง
เอาสิ่งต้นนี้คืออันใหญ่อยู่
จะเป็นเตาแก๊ส เดี๋ยวเขาบอกก็
ตั้งไม่เพื่ออะไรนะฮะ ปูกระเบื้อง ว่าแม่สิ่งเห็นนั่นน่ะคืออันใหญ่
เนาะมันก็มีหูจังนะ เรื่องมันจะไม่ใหญ่อยู่แต่ว่ามัน
มองที่ว่าเขาล่าง
จะ
อ๋อ
มีหูลงอะเด้
มันจะมีหมองล่างแล้วก็หมองว่าง
แม่
มองกันตัวมันใหญ่เขาก็ตักกระเบื้อง ใช่มันก็สิลงพอดีเลย
ก็คือสิ่งกับสิมาโตดาสิ่งเนาะเลิกๆก็สิลงตรงนี้แล้วนี่ก็สิเป็นหมองว่างใส่นี่ใส่ก็กระเบื้องพอดี
แม่น แม่นแม่น
ประมาณนั้น ส่วนอันนี้ก็เพื่อนพากันฉาบ สาบข้างใน สอง
สะใจแล้วขอพร
เมื่อนี้ก็แล้วมั้งฉาบเนาะ
เจ็บ
แล้วอยู่ดอก
ข้างนอกได้ฉาบปะ
กราบอยู่
ฉาบเพื่อน น่าจะเมื่อนี่แหละฉาบ
เหตุผลตอบ
แต่ว่าฉาบอะเขาฉาบอะเอียงแล้วแล้วแล้วก็ไม่เห็นบ่
เรา
เขาเอิ้นหยังปาดบ่
ใจง่ายเกินไป โง่เกินไป
นะ
ที่ใส่อะไรไหม
ก็จึง
โอ้
เขาเอิ้นหยัง
ลงฟอง
บ่ที่ใส่สามเหลี่ยมนะไหมปาดบ่
โอ้ปาดปาดสามเหลี่ยมปาด
ปาด
น้ำตา
โกโก้แล้วก็ปาดปาดแล้วแล้วตอนแรกก็เก็บงานก็คืออัน
ไม่ใช่อย่างนี้ที่เด็กปากกา อะไรอย่างนี้ ขอบคุณหลายๆ
Thank you.
มื่อนี้มีแต่ฝรั่งเด้อมื่อนี้ ก็คือตอนแรกเขาก็คือเก็บงานก็คือเอา ฟองน้ำลูบให้มันเรียบเนาะ นี่
สามเหลี่ยมแล้วก็แต่งหน้าแต่งหน้าแล้วก็ลงฟองลงฟอง
แต่งหน้าปูเนี่ยบ่แม่นแต่งหน้าคนเนี่ย
แต่งหน้าปูน
ระยะถนัดแต่งหน้านี่แหละแต่งหน้าปูน แต่งหน้าคนว่าถนัด
แต่งหน้าแล้วก็ลงฟองก็คือเรียบร้อย
ฝั่งนี้มันจะมืดๆนะมันจะ
ตัวเองทำเป็นอันนี้ก็ได้
อะไรนะ
ถ้ามันใกล้อย่างเงี้ยเราซูมออกก็ได้
ไม่ใช่ฝั่งนั้นมันมืด มันสะท้อนแสง
หรือ ถ้ามันใกล้อะเราซูมออกแต่ถ้ามันอันนี้เราก็ซูมเข้าก็ได้ แต่ถ้าถ่ายคูณหนึ่งมันก็จะภาพมันก็จะอันนี้
ชัดกว่าไง
อันนี้ก็สิพาแม่ๆมาเบิ่งภายในครัวมื้อนี้ก็คือ ช่างเปรี้ยว คือทาสีเลย
ทาสีเหล็ก
ทาสีเหล็ก แล้วท่านเทิงไหนกระทาด้วย
ข้างบนจะสีฟ้า
อ๋อก็คือ ทาแต่อันนี้ก็ได้ สีดำตัด แต่ว่า มันน่าสิใส่เป็นฝ้า เป็นฝ้าหอยวะ ฝ้าหอย ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสิจังได แต่ว่าสีอันนี้ซื้อแล้วของมากินแห้งอยู่ประมาณ3 มื้อ 4 มื้อ
กินน่ะจนเมา
ยืนอยู่บนนั้นได้กินสีแบบหอด อยู่ในเฮือนแต่กับเขาจังว่าโอ้ปวดหัว
เราก็มือกูเมาแบบนี้ เปรี้ยวมันได้ได้ เมาเลย
กินเหล้าว่าจะปวดหัวเมาวันนี้ถือสีน้อยเดียวจะกินสีเมาสีเลย วันนี้เดี๋ยวก็ต้องซื้อแล้ว ดมสีเอา
เดี๋ยวมึงไปสามถัง
ใส่ถังซ้ำใจเขาจะเอามาให้
มาเถอะ
เขาจะเอามาขายถัง
เดี๋ยว
อ๋อถังน้อยนี่บ่
ไหน อ๋อ
ถังสีดำ
สองมา
เออไปเข้า
โอ้สามเหลี่ยมครับ จุ่มน้ำไม่ได้ละได้น้ำมาน้ำ
เอ๊ะแล้วก็ปาดลงเลย ปาดใส่น้ำมันเพียง
ตกเย็นตกน้ำยาแอมน้ำทักแล้วตะเวนกับจึงเลือนอับละวนจากกะตอนนี้ยังมองบ่ห่างจากกะตอนนี้ยังมองบ่ห่างมันบ่คือของที่นังกับอาหากละอาย มาพังซอย
他สวยนะเว้ยช่วยทำเลยทำเลย
ได้เลยครับ ขอครับแขก ครับผมอีก5รางวัลครับ
กินดีๆล่ะ
เหม็นแห้งกินมันแห้งเลย
เอาข้างล่างก็ยังไม่ได้อันนี้ค่ะ
แล้วปากก็
แล้ววันรุ่งพี่จระเข้แสนดีอยู่ในน้ำทารามีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มาวันหนึ่งสันเดย์แต่ละวันจระเข้ในสเกน้ำมาเจอผู้หญิงอาบน้ำเจอผู้หญิงอาบน้ำตูดดำดำดำแล้วไม่ได้นุ่งผ้าจระวันดีใจดำพูดดำไปตอดไปตอดมาจระวันดีใจดำพูดดำไปตอดไปตอดมาตอดเข้าไปก็เจอเมียตอดเข้าไปก็เจอเมียจระวันขอแก้กับพึ่งธาราคำของจารวันติดแต่ดิฉันจะมี
เข้า เข้า มันได้แล้ว
ผู้ลุกนี้โอ้
เอ๊ะ
ไว้ดูเธอสลาเลี้ยงเมีย
จักนาทีแล้ว
แบบ
เลี้ยงมาเรียกพ่อตามาเรียกพี่ข้าพ่อตาจะให้ตาย
สำหรับพี่น้องในคลิปนี้กับสิมาอัปเดตสนี่แล้วคลิปหน้าพอกันไหมว่าเราสิพาไปเบิ่งอีกอย่างสวัสดีจ้า